สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างกราฟแรงเฉือนและกราฟแรงโมเมนต์กันนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็จะมาที่ add member hidden นะคะเริ่มวาดนะคะหลังจากนั้นก็ขีดให้มันได้ ยี่สิบ นะคะพอเสร็จแล้วนะคะเราก็คลิกขวาเพื่อออกนะคะแล้วเราก็จะมาที่ pin นะคะคลิกคลิกเสร็จนะคะก็มาเป็น roller support นะคะแล้วก็มาคลิกที่ฝั่งซ้ายนะคะแล้วก็คลิกที่ฝั่งขวา roller support อีกครั้งนะคะหลังจากนั้นนะคะก็คลิก add member load นะคะคลิกที่ตัวชิ้นงานค่ะ คลิกที่ตัวชิ้นงานเพื่อให้แรงไปกระทำที่ตัวชิ้นงานนะคะทีนี้นะคะเราก็จะให้แรงเป็นที่จากเมื่อกี้นะคะระยะเป็น สิบสอง นะคะก็เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนเป็น สิบห้า นะคะระยะ แล้วก็เปลี่ยนแรงเป็นสิบ นะคะต่อไปนะคะมาที่คำสั่งแรงเฉือน Shear Force Diagram นะคะพอเรากดที่คำสั่ง Shear Force Diagram นะคะมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะพอได้แบบนี้แล้วนะคะตรงนี้คือดูไดอะแกรมนะคะถ้าเราจะดู moment diagram นะคะเราก็กดตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้น moment diagram นะคะถ้าจะดูทั้งสองอย่างนะคะก็กดที่ all diagram นะคะshow maximum value นะคะแล้วมันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยกันด้วยนะคะถ้าความยาวนะคะให้เปลี่ยนหน่วยเป็นเมตรนะคะแต่ถ้าเป็นแรงนะคะก็ให้เปลี่ยนหน่วยเป็นกิโลนิวตันนะคะพอเสร็จแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะดูอันไหนนะคะเราก็กดได้เลยนะคะมันก็จะขึ้นโชว์ทั้งสองอันเลยนะคะสมมุตินะคะถ้าจะดูแรงโมเมนต์นะคะมันก็สามารถดูได้อย่างละเอียดเลยนะคะ นี่นะคะแรงโมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะดูแรงโมเมนต์นะคะ เราก็สามารถใส่ตัวเลขไปได้นะคะ สมมุติเราตั้งแรงเป็น สิบ กิโลนิวตันนะคะ มันก็จะสามารถดูได้อย่างละเอียดนะคะ นี่คือแรงโมเมนต์นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนของแรงเฉือนนะคะ แรงเฉือนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เหมือนแรงโมเมนต์เลยนะคะ และเราก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะว่าแรงที่จะมากระทำเท่าไหร่ในเส้นนั้นๆนะคะ สมมุติว่าระยะ สิบ เมตรนะคะ เราก็จะได้แรงขึ้นมาเป็น สิบสี่จุดห้า กิโลนิวตันนะคะ ค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิกเพื่อจะดูแรงทั้งหมดได้เลยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ